สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการแก้ไขเบื้องต้น แพะท้องอืดนะคะพอดีอยู่บ้านคนเดียวแล้วตื่นเช้ามาเจอแบบนอนตัวแข็งแล้ว เดี๋ยวจะลองทำซ้ำอีกรอบให้ดูนะคะโดยการใช้สายยางแหย่เข้าไปที่ปากถึงกระเพาะ แล้วก็กดท้องฝั่งซ้ายไล่ลมออกนะคะ วิธีง่ายๆ สายยางนี่ให้ทาน้ำมันตรงปลายนิดนึงนะคะ แล้วเราก็แหย่เข้าไปช่วงรูที่เป็นร่องฟันนะคะ ประมาณ70 เซนนะคะ เราจะกดฝั่งซ้ายนะคะ เพื่อไล่ลม จะมีเสียงออกมานะคะ